พอมีสถานการณ์ราคาหมูออกมาแบบนี้มีการจูงใจให้คนกินหมูมากขึ้นแบบนี้นะคะ เมื่อวานก็ทำให้ทีมข่าวที่จังหวัดตรังเนี่ยค่ะลงไปดูสถานการณ์การเลี้ยงหมูของเกษตรกรชาวจังหวัดตรังนะคะ ซึ่งก็พบว่าบางส่วนถอดใจเลิกเลี้ยงแล้วก็ออกจากระบบกันไปบ้างแล้วค่ะ เกษตรกรผู้เลี้ยงหมูรายย่อยในพื้นที่จังหวัดตรังหลายรายต้องเผชิญกับภาวะขาดทุนต่อเนื่องนะคะ อย่างที่คุณเชอสารรายงานไปบอกว่า หลายคนเนี่ยประสบปัญหากับภาวะขาดทุนมาร่วมๆหนึ่งปีแล้วค่ะ อย่างคนนี้นางถนอมจิตกาหยีอายุ หกสิบเก้า ปี เป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูในพื้นที่ตำบลหมู่ที่พื้นที่หมู่ที่หนึ่งตำบลเขาไพรอำเภอรัศดานะคะ บอกว่าเขามีหมูอยู่ประมาณ สี่สิบ ตัว ราคาขายเนี่ยค่ะขายได้กิโลกรัมละ หกสิบ กว่าบาท ราคานี้เป็นราคาที่ขายให้กับลูกค้าประจำแต่ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าขาจรที่ไปซื้อเนี่ยค่ะเขาจะซื้อแค่กิโลกรัมละ ห้าสิบ กว่าบาทส่วนราคาอาหารสัตว์ก็ยังเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคที่เกษตรกรต้องพบเจอ ถ้าลดราคาอาหารลงมาได้บ้าง เกษตรกรก็พอที่จะประคับประคองไปได้เพื่อสู้กับราคาตลาดที่ตกต่ำล่าสุดนะคะ ทางคุณถนอมจิตออกมายอมรับนะคะว่าเตรียมที่จะหยุดเลี้ยงหมูแล้วค่ะ
ก็ส่งหมู มานำข้าวมา นำข้าวมามันเยอะ ก็เลย ทำให้หมูไม่ไม่ค่อยมีราคาในหมู่บ้านไง นะ ถ้า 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 อยากให้หมูนอกเข้ามานะว่าราคาของ ชาวบ้านก็จะดีดีขึ้นกว่าเยอะ ใช่ไหม ถ้ารัฐบาลจะช่วยก็ช่วย เรื่องนี้เลยค่ะ
ก็บอกนะคะบอกว่าเขาเนี่ยขาดทุนไปแล้วกว่า สองแสน บาท ขายรุ่นนี้หมดเนี่ยก็จะไม่ซื้อลูกหมูมาเลี้ยงแล้วนะคะ จะเหลือเอาไว้เพียงแค่แม่หมูประมาณ หกถึงเจ็ด ตัวเท่านั้นค่ะ หมูตัวหนึ่งเนี่ยใช้ระยะเวลาเลี้ยงประมาณ สี่ เดือนนะคะ เฉพาะค่าอาหารการกินเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าบาท ค่าลูกหมูเนี่ยไม่นับมารวมนะคะ เมื่อจับไปขายก็ขาดทุนต่อเนื่องค่ะ ถ้ารัฐจะช่วยจริงๆเขาบอกว่า หนึ่ง กวาดล้างป้องกันการนำเข้าหมูเถื่อน สอง ก็ลดราคาอาหารสัตว์ลงนะคะส่วนสมาคมการค้าผู้เลี้ยงสุกรภาคใต้ประกาศราคาแนะนำหมูหน้าฟาร์มวันที่ สาม มีนาคมที่ผ่านมา พบว่าราคาลดลงไปอีกนะคะ โดยสุกรขุนค่ะเหลือกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท จากวันพระก่อนหน้าที่ประกาศที่ เจ็ดสิบสี่ บาท แต่เกษตรกรขายจริงหน้าฟาร์มได้เพียงกิโลกรัมละ หกสิบ กว่าบาทเท่านั้น บางรายพ่อค้าแม่ค้าเขียงหมูกดราคาเหลือ ห้าสิบสองถึงห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมสุกรซี่ค่ะกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท แม่พันธุ์คัดทิ้งราคากิโลกรัมละ สี่สิบสี่ บาท และราคาลูกสุกรค่ะ ตัวหนึ่งเนี่ย สิบหก กิโลกรัม ราคาประมาณตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าราคาที่ขึ้นอยู่เนี่ยถ้าหากว่าไปอยู่หน้าเขียงก็คูณสองเข้าไปนะคะแต่ว่าคือตอนนี้ราคามันปรับลดลงมาอีกแล้วนะคะ
อืม ครับ
เนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมบางท่านแสดงความเห็นมาตั้งคำถามในเชิงที่ว่าทำไมผู้เลี้ยงหมูเกษตรกรถึงไม่ขายหมูเอง
ครับ
คือลักษณะเป็นการเลี้ยงเองขายเองกำไรก็อยู่ได้
อืม
ไม่ต้องพึ่งพ่อค้าคนกลาง ซึ่งก็อาจจะได้ผลกำไรดีกว่าด้วยหรือเปล่า อันนี้อาจจะต้องไปดูหลายปัจจัย
อืม
คือบางฟาร์มอาจจะเลี้ยงหลายสิบตัว
อืม ครับ
หรือว่าเลี้ยงหลักร้อยตัวบางทีการไปขายเอง อาจจะมีต้นทุนอย่างอื่น เช่นเรื่องของการ
ใช่
อืม
ขนส่งหรือเปล่า หรือว่าเรื่องการหาตลาดนี่ก็อาจจะเป็นอีกโจทย์ความยากอยู่เหมือนกันนะ
ค่ะการเอาเข้าโรงฆ่าสัตว์อะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวนี้ก็คือจะต้องมีการตรวจสอบจากกรมอนามัยด้วยนะคะว่า
ครับ โอ้
มีการฆ่าสัตว์อย่างถูกหลักอนามัยด้วยหรือเปล่านะคะ
ครับ ก็ถือว่าเรื่องราคาหมูก็เป็นอีกหนึ่งโจทย์สำคัญนะครับที่รอรัฐบาลแก้ไขอยู่ในตอนนี้